อาหารนะครับจะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราหลายคนนั้นหยุดรับประทานไม่ได้ แต่ใครจะทราบนะครับว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมีความปลอดภัยสูง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นมีสารอาหารปนเปื้อนปะปนมาอยู่นะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม พี เจ หมอ Channel นะครับท่านผู้ชมครับ อาหารที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้มักมีสารอาหารเป็นของมันเองนะครับ แล้วอาหารบางประเภทก็มีสารอาหารบางอย่างปะปนอยู่ ซึ่งเป็นสารที่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูจากคลิปนี้เลยครับ สารแรกนะฮะ สารบอแร็กซ์สารบอแร็กซ์นะฮะมีชื่ออื่นอีกมากมายเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างเช่นน้ำประสานทอง สารข้าวตอก ผงกันบูด เพ่งแซนะครับ หรือว่าผงเนื้อนิ่ม เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรม เช่น การทำแก้ว เพื่อให้ทนต่อความร้อน เป็นสารประสานระหว่างการเชื่อมทอง เป็นสารหยุดยั้งการเจริญเติบโตในแป้งนะครับ และพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะครับ ก็นำมาผสมกับอาหาร เพื่อให้อาหารนั้นมีความยืดหยุ่น และก็มีความกรอบและคงตัวได้นานนะครับ ใครนะครับที่ชอบกินพวกหมูบดลูกชิ้นทอดมันหมูสดเนื้อสดไส้กรอบผลไม้ดองทั้งหลายก็ระวังให้ดีนะครับสองนะครับสารกันรา สารกันราหรือว่าสารกันบูดนะครับเป็นสารอาหารที่ผู้ผลิตบางคนนะครับนำมาใส่ในอาหารเพื่อป้องกันอาหารแห้ง หรือว่าป้องกันเชื้อรานะครับส่วนมากนะครับพบที่ผักดอง น้ำผลไม้ดองแหนมหมูยออะไรแบบนี้ครับถ้าทานเข้าไปมากๆนะครับจะมีผลทำให้เกิดอาการหูอื้ออาเจียนมีไข้หรือว่าความดันโลหิตต่ำจนช็อกได้เลยก็ว่าได้นะครับสามนะครับสารฟอกขาวสารฟอกขาวหรือว่าผงฟอกมุ้งนะครับเป็นสารโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะครับเป็นสารเคมีที่ใช้ในการฟอกแหฟอกอวนแต่ว่าแม่ค้าบางรายนะครับนำมาฟอกใช้กับอาหารครับโดยการทำให้อาหารนั้นมีสีขาวเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกถั่วงอกขิงฝอยยอดมะพร้าวกระท้อนหน่อไม้ดองรวมทั้งน้ำตาลมะพร้าวครับซึ่งถ้าเรารับประทานเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับจะเกิดเป็นอาการผื่นคันเป็นผื่นแดงหรือว่าเกิดอาการอักเสบในอวัยวะที่สัมผัสอาหารนะครับเช่นปากลำคอกระเพาะอาหารหรือไม่ก็เกิดอาการปวดหัวหรือปวดศีรษะนั่นเองครับสี่ครับสารฟอร์มาลีนสารฟอร์มาลีนนะครับหรือว่าน้ำยาดองศพเป็นสารอันตรายที่แม่ค้าบางรายนั้นนำมาใช้กับอาหารสดประเภทอาหารทะเลซะส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อให้อาหารเหล่านั้นมีความสดและอยู่ได้นานรวมทั้งไม่เกิดอาการเน่าบูดครับส่วนมากนะครับอาหารประเภทนี้มักพบในผักสดต่างๆรวมทั้งอาหารทะเลหรือไม่ก็เป็นพวกเนื้อสัตว์สดครับถ้าเรารับประทานเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับจะเกิดอาการท้องเสียอาเจียนหมดสติครับ หรือไม่ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ ห้า ครับ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีนะครับ เป็นสารสำหรับกำจัดแมลง ซึ่งเกษตรกรบางคนนิยมใช้ในปริมาณมากเกินไปครับ อาจทำให้เกิดสารตกค้างในผักกับผลไม้หรือว่าปลาแห้งก็ได้ ถ้าหากเรารับประทานยาฆ่าแมลงเป็นจำนวนมากนะครับ จะเกิดอาการกล้ามเนื้อสั่น กระสับกระส่าย ชักกระตุกครับ หรือไม่ก็หมดสติรวมทั้งหายใจขัดข้อง บางรายนะครับอาจจะเกิดอาการหยุดหายใจเฉียบพลันเลยก็ว่าได้ครับ หก ครับ สารเร่งเนื้อแดง สารเร่งเนื้อแดงนะครับ ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสารเร่งเนื้อแดง สารที่ว่านี้มักใช้กับเนื้อสัตว์ที่มีสีแดงๆครับ อย่างเช่นพวกเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อโคอะไรแบบนี้ และถ้าหากเรารับประทานเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับ จะเกิดอาการมือสั่นครับ กล้ามเนื้อกระตุก ปวดศีรษะ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติครับ รู้สึกกระวนกระวาย รู้สึกวิงเวียนศีรษะ บางรายถึงขั้นเป็นลมเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะรับประทานอะไรก็แล้วแต่จะต้องดูให้ดีนะครับว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้น มีโอกาสเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนกับสารอันตรายที่อาจจะปนเปื้อนมากับอาหารที่เรารับประทานก็ได้นะครับ ดังนั้นนะฮะเลือกให้ถูกแล้วก็เลือกให้ดีด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะคือ หก เรื่องสารอันตรายที่ปนเปื้อนมากับอาหารครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากๆนะฮะอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพีเจหมอด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ